แอมเวย์เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้กันมาบ้างนะครับ แต่ว่าโอกาสทางธุรกิจของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูเลยครับ โดยจะใช้ข้อมูลตรงๆ จากชุดเริ่มต้นธุรกิจของเขาเลย มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ เรื่องราวมันเริ่มต้นย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1959 เลยครับ เกิดจากเพื่อนรักสองคน คุณริดเดอะโวลส์แล้วก็คุณเจแวนแอนเดล ทั้งสองคนมีความฝันร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งครับ คืออยากจะช่วยให้คนทั่วๆไปเนี่ยสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองได้ แบบง่ายขึ้น แล้วไอเดียเรียบง่ายของเพื่อนสองคนในวันนั้นนะครับ ก็ได้กลายมาเป็นหัวใจหลักของบริษัทเลย นั่นก็คือปรัชญาที่ว่าทุกคนเนี่ยสมควรได้รับโอกาสในการค้นพบศักยภาพของตัวเอง ไม่สำคัญเลยว่าจะมีพื้นฐานการศึกษามายังไง มีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน หรือว่าสถานะทางเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหนก็ตามครับ เอาล่ะครับคำว่าโอกาสสำหรับทุกคนเนี่ยในทางปฏิบัติแล้ว มันหมายความว่ายังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนแรกนี้เลยครับ ถ้าพูดถึงแกนหลักๆ เลยนะครับ นักธุรกิจแอมเวย์จะทำอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกเลยก็คือนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าใหม่ๆ จากนั้นก็คอยให้บริการดูแลลูกค้าปัจจุบันของเรา และสุดท้ายถ้าอยากจะขยายธุรกิจก็สามารถช่วยแนะนำให้คนอื่นๆ เข้ามาเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองได้เหมือนกัน และจุดที่น่าสนใจก็คือ ทั้งหมดนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมตารางเวลาแล้วก็เป้าหมายของเราได้เองเลยครับ แล้วข้อดีของโมเดลธุรกิจแบบนี้คืออะไร อย่างแรกเลยนะครับ คือต้นทุนเริ่มต้นที่ต่ำมากๆ ซึ่งก็แปลว่าความเสี่ยงมันก็น้อยลงไปด้วยใช่ไหมครับทำให้ใครๆก็เข้าถึงได้ง่าย นอกจากนี้ยังให้อิสระในการเป็นเจ้านายตัวเอง จัดตารางเวลาทำงานได้ยืดหยุ่น และที่สำคัญมากๆเลยนะ คือไม่ต้องไปแบกรับภาระเรื่องสต็อกของ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของธุรกิจค้าปลีกส่วนใหญ่เลยครับ มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ ที่เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้ นั่นก็คือ แล้วรายได้ในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะ และนี่อาจจะเป็นจุดที่หลายคนประหลาดใจเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าการลงทุนเพื่อเริ่มต้นธุรกิจนี้เนี่ยใช้เงินแค่ค่าสมัคร 900 บาทเท่านั้นเองครับ ซึ่งมันน้อยกว่าค่าอาหารมื้อเย็นดีๆ สักมื้อซะอีกนะ หลักๆ เลยนะครับ รายได้จะมาจาก 3 ทางด้วยกัน ทางแรกเรียกว่ากำไรจากการขายปลีก อันนี้คือรายได้แบบทันทีเลยนะ ตอนที่เราขายของให้ลูกค้า ทางที่ 2 คือโบนัสรายเดือน อันนี้จะคำนวณจากยอดขายส่วนตัวของเราเอง ยิ่งขายได้มาก โบนัสก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงสุดถึง 21%เลยครับ และทางสุดท้ายก็คือโบนัสจากทีม ซึ่งก็เป็นรายได้ที่มาจากการที่เราไปสนับสนุน ไปช่วยเหลือทีมที่เราสร้างขึ้นมาให้เขาเติบโตครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ในเอกสารเขาก็มีตัวอย่างศักยภาพของรายได้ให้ดูด้วย อย่างเช่นสำหรับนักธุรกิจใหม่ที่แบบตั้งใจทำธุรกิจมากๆ จนประสบความสำเร็จถึงระดับที่เรียกว่าแพลตตินัมได้ภายในปีแรกเนี่ย ก็อาจจะสามารถสร้างรายได้รวมๆแล้วสูงถึง 193,000 บาทได้เลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าโอกาสทางธุรกิจจะดีแค่ไหน มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าด้วยจริงไหมครับ แล้วผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัวใจของธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ คือ Amway เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์คุณภาพมากกว่า 300 รายการเลยนะครับ ครอบคลุมหมดเลยทั้งเรื่องสุขภาพ ความสวยความงาม แล้วก็ของใช้ในบ้าน ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะจำหน่ายผ่านนักธุรกิจ Amway เท่านั้นครับ หนึ่งในแบรนด์ที่เด่นมาก ๆ เลยก็คือ Artistry ครับ อันนี้เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแล้วก็เครื่องสำอางระดับพรีเมียมเลยนะ ที่เขาผสมผสานวิทยาศาสตร์เข้ากับส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็มาจากฟาร์มออร์แกนิกของ Nutrilite นั่นเองครับ และก็แน่นอนครับว่าต้องมี Nutrilite ซึ่งเป็นแบรนด์วิตามินระดับโลก ที่เขาบอกว่าเป็นแบรนด์เดียวเลยนะ ที่ปลูก เก็บเกี่ยว และก็แปรรูปพืชในฟาร์มออร์แกนิกที่ผ่านการรับรอง ซึ่งเป็นของตัวเองทั้งหมด นอกจากนั้นนะครับยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับบ้านที่เป็นผู้นำตลาดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำ eSpring แล้วก็เครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ที่เขาบอกว่ามียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย รวมไปถึงพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Amway Home ที่เน้นเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ เอาละครับ พอฟังข้อมูลมาถึงตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยบางอย่างอยู่ในใจ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปเนี่ยเราจะมาตอบคำถามที่คนมักจะสงสัยกันบ่อยที่สุดเกี่ยวกับธุรกิจ Amway กันครับ คำถามที่เรียกได้ว่าฮิตที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ Amway เป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า สไลด์นี้แสดงให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ลองดูทางซ้ายก่อนนะ ที่เป็นแชร์ลูกโซ่ จะเห็นว่ารายได้หลักเนี่ยมาจากการหาคนใหม่ ๆ ให้มาจ่ายค่าสมัครแพง ๆ โดยที่แทบไม่มีการซื้อขายสินค้ากันจริง ๆ เลย ซึ่งเป็นโมเดลที่มันไม่ยั่งยืนแล้วก็ผิดกฎหมายด้วย แต่พอมาดูทางขวาที่เป็นโมเดลของ Amway จะเห็นเลยว่ารายได้มันเกิดจากการขายผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริง ๆ ให้กับผู้บริโภค นี่แหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญที่สุด นอกจากคำถามเรื่องแชร์ลูกโซ่แล้วนะครับ ก็ยังมีคำถามอื่น ๆ ที่คนถามบ่อยเหมือนกัน อย่างเช่น ต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมคำตอบคือไม่เลยครับ เริ่มต้นแค่ 900 บาท แถมยังมีการรับประกันคืนเงินใน 90 วันด้วย แล้วต้องมีประสบการณ์ขายมาก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่จำเป็นเลยครับ เพราะเขามีระบบสอนงานให้ และคำถามสุดท้ายจำเป็นต้องหาคนเพิ่มตลอดเวลาไหมคำตอบก็คือไม่บังคับครับ เราสามารถเลือกสร้างรายได้จากการขายสินค้าอย่างเดียวก็ได้ การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะฟังดูน่ากังวลใช่ไหมครับ แต่ว่าในเส้นทางนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะไม่ได้เดินคนเดียวแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Amway เขามีระบบสนับสนุนอะไรบ้าง ที่จะคอยช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ สำหรับวิสัยทัศน์ในอนาคตนะครับ Amway เขามีสิ่งที่เรียกว่า A70 ซึ่งจะฉลองครบรอบ 70 ปีในปี 2029 โดยหัวใจหลักของวิสัยทัศน์นี้ก็คือการส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีแบบองค์รวมเลย ซึ่งมันไม่ได้หมายถึงแค่สุขภาพกายอย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงสุขภาพใจ ความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็การพัฒนาตัวเองด้วย คนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้เดินลำพังแน่นอนครับ เพราะเขามีระบบสนับสนุนที่ค่อนข้างครบครันเลย ตั้งแต่เครื่องมือดิจิตอลอย่างแอป Amway Click มีการฝึกอบรมออนไลน์ มีชุมชนที่คอยให้คำปรึกษาจากคนที่มีประสบการณ์ ไปจนถึงฝ่ายบริการลูกค้าที่พร้อมจะช่วยเหลือตลอดเวลา และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจได้ดีเลยครับ คือสำหรับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะมีรางวัลเป็นการสัมมนาท่องเที่ยวแบบสุดพิเศษเลยนะ ที่จะได้เดินทางไปยังที่ต่างๆ ทั่วโลกเลยครับ และสุดท้ายนะครับต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ธุรกิจเล็กๆ เลย จากข้อมูลตรงนี้จะเห็นถึงขนาดและความมั่นคงในระดับโลกได้เลยครับ ปัจจุบันเนี่ยมีนักธุรกิจแอมเวย์มากกว่า 1 ล้านคนดำเนินธุรกิจอยู่ใน 100 กว่าประเทศทั่วโลก ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในโมเดลธุรกิจนี้ได้เป็นอย่างดีครับ หลังจากที่เราได้ลองเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดกันมาแล้วนะครับคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่คำถามเกี่ยวกับแอมเวย์ก็ได้ แต่อาจจะเป็นคำถามสำหรับตัวเราเองมากกว่าว่า โอกาสที่ใช่สำหรับชีวิตที่ดีกว่า ในแบบฉบับของเราเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ก็ลองนำกลับไปคิดกันดูนะครับ